และเราอยู่กันที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ และตอนนี้เราอยู่กันที่แรกเลยนะครับ ที่พระบรมธาตุทุ่งยางนะครับ ห่างจากตัวเมืองไม่ไกลไม่ไกลเองครับ แค่ 5 กิโลเองนะฮะ ก็สามารถมากันได้นะฮะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าวันนี้เราจะพาไปเที่ยวกันที่ จังหวัดอุตรดิตถ์แต่ว่าไปที่ไหนบ้าง ยังไม่บอกติดตามชมครับ
ที่วัดนี้นะคะ ก็จะมีประเพณีงานอาธมีบูชาหนึ่งเดียวในโลกนะคะ ที่ยังเหลืออยู่ เป็นการจำลองพระพุทธ การเผาพระพุทธเจ้าอะค่ะตรงนี้
หมายถึงยังไงนะฮะ
เป็น
อ๋อ การจำลอง
ใช่ใช่ค่ะ
การเผาของพระพุทธเจ้านะครับ
ยังมีอยู่หนึ่งเดียวในโลก
อ๋อ
และเป็นวัดที่เก่าแก่มากเลยที่เนี้ย
ใช่คุณยายบอกว่าประมาณ700 ปี
700 ปี
มีแค่ 3ที่ในประเทศไทย
ใช่ อ่าฮะแต่ไม่รู้
มีที่ไหนบ้าง ไม่รู้จ้ะ
ไม่รู้
โอเคค่ะ search ในอินเทอร์เน็ตนะครับ
<laughs> เดี๋ยว ใช่เดี๋ยวไปหาคุณยายก็ได้
เดี๋ยว search ให้
ไปถามคุณยายนะฮะ แต่เขาบอกว่าวัดนี้เป็นวัดที่ มีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย
อ่าอ่า
คือนานมาก
ใช่ตั้งแต่พี่ชายดาบหัก
อะไรประมาณนี้ก็คือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หนึ่งของอุตรดิตถ์ที่ต้องมาเหมือนกันในนี้
ใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมฮะ กว่านะเรามาให้ความรู้กันนิดนึงนะฮะเรามาเที่ยวแล้วก็ต้องได้ความรู้ด้วยนะ ก็คือวัดนี้มีประมาณยังไงบ้างครับคุณยาย
แรกเริ่มเดิมทีพระพุทธเจ้าเสด็จมาประทับหยุดยั้งณสถานที่นี้
อ่า
พระองค์ก็ดึงเส้นเกศาให้พระอานนท์เอาไปไว้ตรงองค์พระธาตุ
ครับ
อยู่มาวันหนึ่งแสงก็ลอยขึ้นมา ก็เลยพากันไปเล่าให้เจ้าเมืองสุโขทัยฟัง
อ่า
พระมหาธรรมราชาลิไทยก็มาบวงสรวงว่า มาดแม้นข้าพระพุทธเจ้าจะมีบุญญาธิการ ได้ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาแล้วไซ จงปรากฏขึ้นมาเถิด
ครับ
อยู่มาแสงก็ได้ลอยขึ้นมาเต็มไปหมด
อ๋อหมายถึงว่าจะสร้างวิหารที่นี่ใช่ไหมครับ
ก็เลย จ้ะ ก็เลยสร้างตรงนี้
ครับ
เป็นเมืองเอกเมืองหน้าด่าน
อ่า
มีนามเดิมว่าเมืองกำโพดนคร
คำพอดนคร
อุดรคามเมืองชัยบุรี เมืองชัยปราการ
อืม
มีพระมหากษัตริย์มาปกครองทั้งหมด5พระองค์
ครับ
องค์สุดท้ายชื่อพระจงรณฤทธิ์จ้ะ
อืม
อยู่มา พม่าได้บุกมามืดฟ้ามัวดิน
ครับ
พระเจ้าตากสินกับพระยาพิชัยก็รวบรวมไพร่พลได้เท่าไหร่ไม่รู้ ก็มากราบหลวงพ่อเสร็จแล้วก็ออกไปประจันบานกับพม่า
อ่า
ผู้คนล้มตายอย่างเยอะตรงองค์พระธาตุนะจ๊ะ
อืม ใช่ไหมครับ ก็คืออันนี้คือความเป็นมาของพระธาตุทุ่งยางนะครับใช่โอเคขอบคุณนะครับ โอเคนะฮะเมื่อกี้เราก็ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วไม่ใช่ถ่ายสิเราไปเที่ยววัดทุ่งยางกันเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ไปสอบถามข้อมูลคุณป้าบอกว่าไอ้ที่3วัดที่บอกว่าเขาว่าอะไรนะ3วัดคืออะไรนะ
ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานใช่ไหมเกี่ยวกับ
อ่า
700 ปี
พม่า
700 ปีที่ประวัติศาสตร์ยาวนาน3วัดก็คือวัดพระธาตุนครศรีธรรมราชนะครับแล้วก็วัดพระปฐมเจดีย์ที่นครปฐมนะครับแล้วก็อีกวัดหนึ่งก็คือวัดนี้เองนะฮะวัดทุ่งยางนะครับที่เป็นมี 3วัดประวัติศาสตร์นะฮะผมที่คุณยาย
อ่า อืม อืม อ๋อ
บอกมาเมื่อกี้นะฮะ
อืมอืม
ถ้าอยากรู้ว่าประวัติเป็นยังไง search อินเทอร์เน็ตครับบอกเลยว่าแม่นกว่านะฮะ แต่นี้เราก็โอเคเดี๋ยวเราจะไปที่เที่ยวที่ถัดไปนะฮะ
อ่า
ไกลไหมไกลไหม
ไม่ไกลค่ะประมาณ9 กิโล
9 กิโลใก
อืม
ล้ๆกันนะฮะก็คือพยายามหาที่เที่ยวในจังหวัดอุตรดิตถ์ที่แบบไม่ได้ไปไกลแล้วก็ไม่ได้ใช้ค่าใช้จ่ายเยอะอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าจะถูกใจยังไงก็ติดตามกันแล้วกันครับ และเรามาอีกหนึ่งสถานที่นะครับคือที่นี่ที่ไหนครับ
บ่อเหล็กน้ำพีหนึ่งเดียวในโลกค่ะ
บ่อเหล็กน้ำพีนะฮะจะบอกว่าเรามาจากพระธาตุเสร็จ ไม่แวะในเมืองก่อนนะฮะอยากมาที่นี่อะทำไมอ่ะ ไม่ใช่เลยหรอกตอนแรกว่าจะไปถ่ายที่ประตูอะไรประตูลับแลแต่เนื่องด้วยอากาศมันเย็นมากตอนนี้ก็เลยอ่ะมาที่นี่ก่อนดีกว่ามันน่าจะร่มรื่นกว่าอะไรเนี้ยเดี๋ยวว่าเดี๋ยวจะพาไปเหมือนกัน
รับแล
ก็ที่นี่เขามีอะไรอ่ะ
มีเป็นบ่อเหล็กน้ำพีที่มีธาตุเหล็กอะค่ะเอาไว้สำหรับทำดาบอะไรอย่างเงี้ยค่ะของคนโบราณเนาะเป็นเหล็กกล้า
อ่า อ่า อ่าใช่ไหม
อืมใช่มีความ
ก็เหมือนแบบว่าเมื่อก่อนในสมัยอดีตเขาเอา
ใช่
ที่นี่แหละเป็นแหล่งทำดาบอะไรอย่างนี้ก็เลยพามาที่เที่ยวมาเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ ต้องมาเมื่อมาที่อุตรดิตถ์
เออ
search GPS ว่าอะไรนะถ้ามา
บ่อเหล็กน้ำพี
บ่อเหล็กน้ำพีบ่อเหล็กน้ำพีนะฮะไปเดี๋ยวเราเข้ากันไปข้างในดีกว่านะครับ
ทำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อวิธีการทำดาบจำลอง
จำลอง
เออไม่ต้องเกรงไม่ต้องเกรงอย่าเกรงสิ
เอาใหม่อะ
<laughs> วิธีการทำจำลองในสมัยอดีตก็จะเป็นประมาณนี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ ขุดหาแร่เนาะ
เอาใหม่เหรอ
ไม่ไปเลยจ้ะ อ่ะ
<laughs>
อ๋อ
เหรอ
ไปกับตี้
คุณหาแร่ใช่ไหมคะตรงนี้ใช่ไหมคะที่มันเป็นแหล่งอ๋อ
ใช่ใช่ใช่ จำลองว่าเนี่ยเออเขาขุดกันแบบบ้านๆแบบนี้เลย
เออไม่ต้องมีเครื่องจักรรถแมคโครอะไรเนาะสมัยเมื่อก่อนมัน
ใช่ ใช่
โอ๊ยไม่ไม่ไม่
ไม่มี เออ
ต่อมาต่อมา
ไปไป
ต่อไปจ้ะ
ตอนนี้เราอยู่ในอาคารพิพิธภัณฑ์ไงก็เลยมาดูก่อนว่าเฮ้ยจะได้มีความรู้
คนโคราชนำเที่ยว
คือว่าตอนเนี้ย
อ๋อ
อันนี้ก็เหมือนกัน
อันนี้จะเป็นเหมือนหล่อหลอมเนาะได้
กัน
อ่า
แร่ธาตุมาแล้วเราก็มาก่อไฟหล่อหลอมแบบนี้นะคะ
อ่า
อันนี้เป็นเครื่องไม้เครื่องมือสมัยก่อนเนาะ
ใช่ใช่เป็นเครื่องไม้เครื่องมือสมัยก่อนอุ้ยแต่เขาเก่งมากเลยนะ
เออจริง
อืม
ใช่ใช่อันนี้เป็นแบบว่าได้เหล็กมาแล้วก็มาแบบให้มัน
ใช่
แร่ธาตุมาแล้วมาหลอมเป็นเหล็ก
เออใช่
ไปต่อเราอย่าให้เขา
ไปดีกว่าไปดีกว่า
เราอย่าให้เขาดูเยอะต้องให้มาถึงที่เอง
เราอยากรู้ว่าไอ้นี่คือ
เป็นยังไงต้องมาถึงที่ไป
ห้ามจับรูปปั้นนะคะ
เออ
ยังไม่ได้จับ
<laughs> หมายถึงว่าเขาเขียนไว้ทุก
อ่
เอาเหรอ
อันเลย
า
นี่เป็นอะไร
พยายามอย่าจับ เป็นไรครับ
การตีถึงการตีนะ
อันนี้ตีเหล็ก
อาตีเหล็กแล้ว
พอเราหลอมเสร็จแล้วใช่ไหมคะแล้วก็มาตีให้มันเป็นรูปทรงเหมือนเป็นเหล็กขึ้นมาเป็นด
ครับ
เป็นดาบอะไรเงี้ย
าบเป็น ขวานเป็นค้อนเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตะไบอะไรเงี้ย
อืม
อืม
คอนเออใช่ใช่ใช่
แรดูมีความรู้นะครับ
ใช้หนึ่งอันใช้ถึงสามคนนะคะ
ไม่ใช่อะไรนะอ่านเอา
อ่านมาเมื่อกี้
อะไรนะ
ใช้ถึงสามคนในการทำ
อ่า
อืม
เพราะว่าคนหนึงจับไงคนหนึงตีคนหนึง
อ่า
อีกคนหนึง
กว่าจะขึ้นรูปใช้เวลาถึง2 ชั่วโมงนะคะ
2 ชั่วโมง
ทำแบบเนี้ยโห
ใช่
ดูพี่ๆเขากล้ามดูกล้ามค่ะดูกล้าม
ดูดูกล้ามดูกล้ามดูกล้าม เออ
อ่า
อยากย้อนเวลาไปไหม
<laughs>
<laughs> แหมว่าพูดเรื่องกล้ามนี่ไม่ได้เลยนะ
เออ
เออ
อันนี้คุณแม่ก็ทำ เป้าอยู่
ให้กำลังใจให้กำลัง
อ่
ให้กำลังใจ
ใจ
าใช่นะครับ
นะ
ไปต่อครับ
อะไรอะไรค่ะ อันนี้ไม่มีละอันนี้อ๋ออันนี้เป็นแบบ
อันนี้ที่แบบสำเร็จแล้วมันก็จะแยกออกมาแต่ละเหล็กไงว่าแร่เหล็กน้ำพีอย่างเงี้ย
ไม่ถึง อืม
เหล็กแก้เหล็กถลุงแล้ว
อ่า
เออ พระแสงพระแสงคืออะไรวะ
ไม่
ดาบ
ครับ
อ๋อเป็นดาบ
พระแสงพระขันอะไรอย่าง
อ๋
ใช
นี้ป่ะ
่
อ
สมัยก่อนเนาะ
ก็จะเป็น
อ๋อ
เครื่องมือเครื่องใช้
ประมาณนี้
ต่าง
เมื่อกี้ลืมบอกไปว่า ถ้าไปเที่ยวจังหวัดไหนอ่ะให้ดูคำขวัญจังหวัดแล้วก็เที่ยวตามนั้นอะไรนี้อ่าเหมือนอาจารย์ฤทธิ์เขาคำขวัญว่าอะไร
ๆอ่า ใช่ใช่ใช่ เหล็กน้ำพีลือเรื่อง
อืม
เมืองลางสาดหวาน
อ่า
บ้านพญาพิชัยดาบหัก
อ่าฮะ
ถิ่นสักใหญ่ของโลกค่ะ
อ่าแต่นี้เรามาในสถานที่สองคือ เหล็กน้ำพี
เหล็กน้ำพีลีลือเรื่อง
ลือเรื่องนะครับผม
ใช่แสดงว่าแบบดีจริงนะขึ้นคำขวัญ
ลังสาบหวาน
อันแรก
ใช่
ลัง
ส่วน
ลังสาบคืออะไร
เหมือนลองกอง
อ๋อ
อ่า รังสาดหวานไม่มีนะฮะตอนนี้มันไม่ใช่หน้ารังสาดนะก็เลยไม่ได้พาไปแต่ว่าเดี๋ยวจะพาไปที่อำเภอลับแลด้วย
ไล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  ก็ไลก็ไล
ใช่ครับคือ
อันนี้คือบ่อพระขัน
บอกว่าขาน
ปกติใช่ค่ะปกติเขาจะมาเหมือนมามีเหมือนเบ็ดปลาค่ะมาหาแร่เหล็กตรงนี้เป็นกิจกรรมเนาะของที่นี่
อ่า อ๋อ
ใช่ใช่ไม่นี่มันมีไม้ ไม้เห็นไหมคะนี่ค่ะ
ไหน
ทางขวามือค่ะ
อ๋อมันมีเผื่อใครมาเกี่ยวใช่ไหม
นี่
ถ้าเกี่ยวติดก็คือ
ก็คือสามก็มีพระบ่อพระแสงบ่อพระขัน
อ่า
อ่าฮะ
ไม่ใช่ถ้าเกี่ยวติดคือเอากลับบ้านได้เลย
ให้อ๋อก็ได้ใช่ค่ะแต่เราก็เนาะเนี่ย
ไม่เอาดีกว่าอะไรนี้
ใช่ค่ะ เราก็เก็บไว้ให้
อืม
เป็น
อยากลองดูไหม
ใช่ค่ะลองดีกว่า นี่มันจะมีตัวเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ
ตัวแม่เหล็กอ่ะ
เออใช่
ก็บอกโคลบ โอ้ยตีหัวพี่
นี่ไง
<laughs> อ่า
เห็นไหมที่มันมีหินนี้คือแบบเศษแบบพวกแบบ เหล็กน้ำพีเท่านั้นเลยค่ะ
อืมอ่ะลองดูลองดู
อันนี้ก็จะเป็นแบบ
เผื่อติด
เฮ้ ก็จะลองมันก็เหมือนเป็นกิจกรรม
เป็น activity
ใช่เขาก็จะหากันใช่ปะ เราก็จะเห็นเลย นี่มันมีแรงดึงดูดนะคะทุกคน
เฮ้ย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 
ใช่ดูดิมันดูดนะจริงๆหรือมันหนักเหรอ
ใช่ไหมเห็นไหมเห็นไหม
ใช่
เหมือนมันปลิวปลิวปลิวนิดนึง
เหมือนว่า ลองค่ะทุกคนไปเอาไม้มา
เหมือนลองปลิวๆนิดนึง
ใช่ค่ะต้องลอง
ทุกคนเห็นไหม
มันจะมีแรงดึงดูดอยู่
มองในกล้องอาจจะแบบไม่ค่อยเห็นแต่ว่าของจริงมันหรือว่าใบไม้หรือเปล่าใบไม้ปลิวหรือเปล่า
เดี๋ยวมันจะหาไปหาดูเองใช่ไหม
เออแต่ไม่เป็นไรก็อยากให้มาลองดูแล้วกันเนาะเดี๋ยวลองดูว่าจะหากันได้ไหมนะ
ใช่นู่นๆไปดูเพื่อนอยู่
เอา น้องอ้อยลองดูเห็นไหม เฮ้ย อ้อยติด อ้อยตักขึ้นมาดิ
อ้อยรู้สึกไหม
อ้อยตักขึ้นมาเอาขึ้นมาแล้วของแกติดแล้วปะ
จริงปะ
อีหลีไหนวะ
เออว่ะ
นี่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 
จะมีเยอะแบบนี้ไหม
เบาๆ
นี่ไงมันมีแร่
เฮ้ยของอ้อยติด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันติดมันติดมันติดจริง
ดู
เพราะว่าเนี่ยพอเขาก็ใกล้กล้องอ่ะแล้วมันไอ้นี้อ่ะมันเหมือนมันมีแรงดึงดูดอยู่อ่ะ
ใช่นี่
เฮ้ยอ้อยได้
ทุกอย่าง
เฮ้ยเก่งจังเลยอ่ะ
ไหน
เบาได้เบาเบาได้เบา <laughs>
แรดเนาะ
เอออยากให้ลองมาดูกันนะเผื่อแบบว่าคุณอาจจะได้เหมือนกันแรงนี้เนาะ
เหมือนหินธรรมดาใช่ไหม
เออ อ่า
ดูนะคะ อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันติดนะ
อ่ะอ่ะ อ่ะ
ตี้เยอะมากเลยอ่ะ
ใช่ไหมอุ้ยนี่
อืม เฮ้ยไม่ได้
อุ้ยนี่
เฮ้ยมันติดกัน
อันนี้มันเป็นแม่เหล็กอยู่แล้วดิ
อืม
เอ็นอย่างเงี้ยดูดิ
อืม
ทุกอย่างคือเป็นแร่ธาตุหมดเนาะ
อ่า
ใช่ไหม
มันแร่ดีกินได้ไหมไม่ได้ <laughs> อย่านะ
นิดหน่อย ไม่ได้ <laughs> อันนั้น แก้ทำ เราไปยืนกลางเส้นถนนนั่นน่ะเขาถ่ายขึ้นไปอ่ะ
โอเคและเรามาอีกหนึ่งสถานที่นะครับเมื่อกี้เราไปที่อำเภออะไรนะ
อำเภอทองแสนขันค่ะ
เออเราไปที่ อะไรอะไรดาบแล้วดาบอะไรแล้ว
บ่อเหล็กน้ำพี
เออบ่อเหล็กน้ำพีนะฮะที่บอกว่าเมื่อเช้าทำไมเราไปที่พระธาตุแล้วเราพุ่งไปที่เหล็กน้ำพีก่อนพอดีว่าอากาศมันร้อนแต่ว่าตอนนี้เรากลับมาแล้วโอเคเดี๋ยวเราจะพาไปที่พิพิธภัณฑ์ของ
เมืองลับแลค่ะ
เมืองลับแลเราอยู่ที่อำเภอลับแลเนาะ
ใช่
เห็นด้านหลังไหม เห็นสีเหลืองๆนี้ไหมนั่นคือกำแพงเมืองเดี๋ยวให้แดดมันร่มกว่านี้เดี๋ยวเราออกมาถ่ายรูปกันแต่ว่าเดี๋ยวเรามาถึงเมืองแล้วเราก็ต้องไปดูพิพิธภัณฑ์ของเขาก่อนว่า
วิถีชีวิตของชาวลับแลเนาะ
ใช่แล้วนะครับมันเป็นอีกที่หนึ่งที่ถ้าอยากรู้ว่าอุตรดิตถ์เขาเป็นคนยังไงก็มาดูที่นี่ได้เลยเนาะ
นี่ไง
ไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ
ใช่ค่ะ
ลืมบอกไปเมื่อกี้เขาบอกว่าที่นี่เปิดทุกวันปะ
ใช่ค่ะ
เปิดทุกวันตั้งแต่
8 โมงเช้าถึง1
ถึง
ทุ่ม
ใช่แล้วนะฮะแล้วก็ไม่ได้เสียค่าเข้าใช่ไหม
ใช่ค่ะไม่มีใช่ค่ะชัวร์
ชัวร์ปะ แต่เราไม่ได้เสียไง เรามากันที่แรกครับนี่เลย เลื่อนลับแลนะฮะผมชื่อกับอำเภอเลยนะฮะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนดีกว่าว่ามีอะไรบ้างไปเลยครับ
เรือนลับแล ไปค่ะ กรุณาถอดรองเท้า
เขาบอกให้ถอดรองเท้าด้วยอ่ะถอด แต่บรรยากาศแสงกำลังพอดีเย็นๆแล้วอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่
ถ่ายรูปน่าจะสวยเลยที่ซุ้มเดินมาเมื่อกี้สวยมากเลยอะไรเนี้ย
ใช่ใช่
ว้าว
ที่ลับแลมีภาษาท้องถิ่นด้วยนะคะ
อ่าฮะ
จะเป็นภาษาคล้ายๆกับภาษาเหนือทางเชียงใหม่เชียงรายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
จะพูดคล้ายๆกัน
สำเนียงจะออกแบบว่าก็คือภาษาเหนือแหละ
ใช้คำว่า ใช่ค่ะเป็นภาษาล้านนาเนาะ
อ่า
ล้านนาใช่ค่ะ
ใช่อันนี้ก็คือภาษาที่บอกเมื่อกี้นะครับเป็นภาษาลับแลนะฮะมันก็คือภาษาล้านนานั่นแหละเนาะ
ใช่
ใช่แล้วนะฮะแล้วก็อันนี้คือ
อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบ เรือนลับแลก็คือเหมือนบ้านของคนลับแลสมัยก่อน
อ๋อ ที่เขาเรียก
ใช่ค่ะ
ชื่ออะไรอย่างนี้เนาะ
เป็นอาคารไม้ใต้ถุนสูงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ส่วนมากที่เราจะเห็นใช่ไหมคะที่เราผ่านมาก็จะเห็น
อ่า ใช่อันนี้ก็น่าจะเป็นวิถีชีวิต น้องแยมนำไปเลยครับ
ใช่ค่ะ วิถีชีวิตของ
ก็เหมือนน่าจะเหมือนกับภาคกลางทั่วไปที่แบบว่ามีเรือนครัวอยู่ด้านหลังบ้านใต้ถุนบ้านอะไรเนี้ยก็
ใช่ อืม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  ใช่ค่ะ
น่าจะคล้ายๆกันก็ไม่น่าจะแตกต่างอะไรมาก
อืม
เนาะแต่ว่าที่อันนี้เลย
ใช่
อยากกินอ่ะหลงลับแล
<laughs> ใช่ อันนี้เรามาไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่ฤดู
ใช่ไม่ใช่ฤดูของเขา
อ่า มีเสื้อผ้าเหรออันนี้ในห้องอะไรอ่ะ
ใช่ อันนี้เป็นเกี่ยวอันนี้เป็นห้องเก็บอุปกรณ์ต่างๆเครื่องมือทำมาหากินอาชีพ
การเกี่ยวข้าวอ่า เนาะ
จักรยานอย่างเงี้ยนะจักรยานแบบเนี้ยจะเป็นเอกลักษณ์เลยนะคะ
จริงเหรอ
ใช่ใช่ ที่นี่ที่ลับแลนี่เขายังปั่นจักรยานกันอยู่คนเฒ่าคนแก่ก็ยังปั่นจักรยานแบบนี้อยู่
เหมือน อ่า อ่า
ใช่ค่ะ
ไป
นี่จักรยาน
ดูห้องถัดไปต่อเลย
นะ
ฝั่งโน้นอันนี้จะเป็นเสื้อผ้า
ใช่
การแต่งตัว
มีประเพณีด้วยนะ ประเพณีต่างๆเดือน 12
อ่า
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือน่าจะให้เดี๋ยวใครมาดูก็มาดูดีกว่าเนาะพวกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเนี้ย
อืม ใช่ใช่ เป็นประเพณีพื้นบ้านเนาะ
อืม เรามาดูการแต่งกายของคนลับแล อันนี้นะฮะ เป็นลวดลายของผ้านะครับเขาจะบอกรายละเอียดอยู่ก็ค่อยมาอ่านดูแล้วกันนะครับเราไม่ต้องลงรายละเอียดลึกขนาดนั้น
ใช่ ของเราจะเป็นผ้าสิ้นตีนจก
อ๋ออันนี้เป็นที่นอนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็น่าจะเหมือนภาคอื่นนะคล้ายๆกันคล้ายๆกันไม่ได้แตกต่าง
อ่า ถ้ามีลูกก็เนี่ยมีเป้ อะไรเงี้ย
ใช่ใช่ไม่ได้แตกต่างกัน
ใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นการอยู่ไฟอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ๋อ
เหมือนคนท้องอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องแบบอยู่ไฟให้แบบแผลสมานอะไรเงี้ย
อ่าฮะ อืม
คนสมัยก่อนเนาะ
ก็จะน่าจะเป็นประมาณนี้แล้วก็มันมีอีกหนึ่งเรือน หนึ่งเรือนอยู่ฝั่งนู้น แต่ว่าอีกเรือนหนึ่งฝั่งนู้น ไม่บอกดีกว่าให้ท่านผู้ชมที่อยู่ต่างจังหวัดมาเที่ยวเข้ามาดูเองแล้วกันเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปตรงนี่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 กันแล้วดีกว่าเพราะว่าแสงกำลังสวยเลยนะเดี๋ยวไปกันเลยครับ และนี่ที่บอกว่ามาถึงอุตรดิตถ์ต้องมาถ่ายรูปที่ตรงนี้เลยฮะ ประตูเมือง ประตูเมืองลับแลเลย เหมือนเป็น signature ถ้ามาถึงอุตรดิตถ์แล้วก็ต้องถ่ายเนาะมันผมว่ามันเป็นเอกลักษณ์ดีเลยนะเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันดีกว่าเอาไม่มีใครถ่ายเลยเหรอ
มีค่ะมีค่ะ
ก็คืออยู่ใกล้ๆกับอำเภอเมืองนั่นแหละไม่ห่างไม่ไกลกันนะฮะ เอา อันนี้คือถ่ายวิดีโอ <laughs> ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราไป ใช่เดี๋ยวผมขออนุญาตไปถ่ายรูปดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ถัดไปเลยครับ โอเคแล้วเรามาในสถานที่สุดท้ายของจังหวัดอุตรดิตถ์แล้วนะฮะที่วันนี้เราจะไปเที่ยวกันได้นะครับนั่นก็คือ
อนุสาวรีย์พระยาพิชัยดาบหักค่ะ
ใช่แล้วนะฮะเหมือนเป็นเขาเรียกว่าเป็นพ่อบ้านเขาเรียกอะไรนะ
เป็น ใช่ค่ะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง
ที่มาจังหวัดไหนก็ต้องมาอะไรอย่างเนี้ยใช่ก็เลยเดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้กันนะฮะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วกันนะฮะของพญาพิชัยดาบหักนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปไหว้พระกันเลยดีกว่าเอ้ยไม่ใช่ไหว้อนุสาวรีย์กันเลยดีกว่าครับ
ของคนอุตรดิตถ์
โอเคนะครับผมวันนี้เราก็จบแล้วนะฮะใน1วันเที่ยวอุตรดิตถ์อาจจะไปพาไปไม่ครบอะไรเนี้ยเพราะว่ามีที่อื่นอีกเยอะนะมีที่ไหนบ้างที่เรายังไม่ได้ไป
มีน้ำตกแม่พูน มี เขื่อนสิริกิติ์แล้วก็มีถิ่นเป็นสักต้นสักใหญ่อะค่ะ
อ่าฮะ
ประมาณนั้น
แล้วก็วัดพระธาตุก็อีกเยอะนะ
ใช่
พอดีเรามีเวลาแค่1 วันในการเที่ยวอุตรดิตถ์เนี่ยก็เลยพาไปที่แบบว่า เราอยากไป <laughs> ไม่ต้องอะไรเลย แต่ว่ามันเป็นที่ที่สำคัญ
ตาม ไปกับตี้ไง เออ
ไปกับตี้ก็เหมือนเที่ยวกับตี้เนาะแล้วก็ทุกที่ที่เราไปอ่ะสามารถ search ใน GPS ขึ้นหมดเลย เนาะลองตามกันมาได้
ใช่ค่ะ
อุตรดิตถ์เป็นจังหวัดเล็ก ๆ แต่เป็นจังหวัดที่น่าสนใจ อีกที่หนึ่งที่อย่างเรามาแล้วเราต้องทำด้วยคือกินทุเรียน แต่มันไม่ใช่หน้ามันไง เราอดนะคนข้างหลังอยากกินด้วยไง
ผลไม้ทุเรียน
ใช่แล้วนะฮะ ลองดูกันมาได้นะ ถ้ามีเวลาว่างก็อย่าลืมมาเที่ยวกันได้จังหวัดอุตรดิตถ์แล้วก็อย่าลืมพกแมสพกแอลกอฮอล์แล้วก็เว้นระยะห่าง แต่ไม่เป็นไร เราเพื่อนกัน เรารู้อยู่แล้วว่าเป็นอ๋อไม่ใช่นะ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่เป็นนะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับ คลิปหน้าจะไปที่ไหน ติดตามกันไว้ กดติดตามกันไว้นะครับ แล้วก็คลิปนี้สำหรับไปกับตี้ไปก่อน <laughs> ไปแล้วครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย